Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตให้มีความสุขคนนี้ ตอนนี้ให้อยู่สัตหีบ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮียอยู่ บ้านสัตหีบนะ ก็วันนี้เฮียจะพามา แนะนำว่าที่พักที่นี่ เป็นอย่างไร พอดี ทางครอบครัวเฮียวันนี้พากันมาพักที่นี่เฮียเห็นว่ามัน สวยดี วิวดี ก็เลยจะพามาแนะนำว่าที่นี่เป็นอย่างไร โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่า ข้างในเป็นยังไง บ้านสัตหีบชายทะเล อยู่ในตัวเมืองสัตหีบ ตอนนี้เฮียพาเดินมาทางด้านหลัง ก็ จะพบกับทะเลเลย พักติดทะเลเลยนะฮะ ตอนนี้ ก็ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้ว ก็ไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว บรรยากาศ ดีมาก มานั่งกินลมชมวิว บรรยากาศยามเย็นนะฮะสุดแสนจะโรแมนติก บริเวณข้างกับโรงแรมนะฮะก็จะมีคาเฟ่ เก๋ๆ หลายแห่งนะฮะ ก็ นี่เฮียถ่ายจาก ด้านหน้านะฮะแต่วิวด้านในก็จะเป็นวิวทะเล อันนี้สินค้าประมงนะฮะ จับขึ้นมาก็ มาขายกันสดๆตรงนี้เลย ตอนนี้เฮียเดินมาถึงหน้าฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ ตอนนี้เฮียมาอยู่ตรงตลาดโต้รุ่งนะ ก็เหมือนเป็นสตรีทฟู้ดเล็กๆของของ สัตหีบนี่ให้ดูนะ ก็ของก็ไม่ได้เยอะนะฮะแต่เขาว่า ของอร่อย เยอะพอสมควร ป่ะเดี๋ยวเฮียพาไปเดินดู นี่ร้านขนมหวานแม่บุญส่งนะฮะ เจนาเป็ดแปดริ้ว นี่ร้านข้าวต้มลมควันนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับ รังสิต มากินข้าวต้มปลาร้านคุณแอลนะฮะ อันนี้เฮียสั่งเป็น เนื้อปลากับปลาหมึกนะฮะ โอเคมาแล้วครับ ข้าวต้มปลาอินทรี อ๋อเฮียสั่งมีใส่ปลาหมึกด้วยนะฮะ ก็มาลองกัน ก็เนื้อปลาก็ให้มาชิ้นค่อนข้างจะใหญ่ ปลาสดเนาะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย มีใส่ปลาหมึกมาด้วยนะฮะเป็นปลาหมึกกล้วย อืม สมชื่อ อร่อยจริง น้ำซุปเขาจะลักษณะแบบเชงๆเนี่ย ข้าวต้มปลาแบบดั้งเดิมนะ พูดว่าโบราณก็ประมาณนั้นแหละ เครื่องปรุงเขาจะมีแบบ เป็นเต้าเจี้ยวด้วย โอเคเนาะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเฮียกินเสร็จแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปไหน คุณพี่แอล ร้านนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
เออห้าสิบหก ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปี โอ้
เรื่องแรกของความหลังนะ
นี่รุ่นไหนแล้วฮะเนี่ย รุ่นแรกหรือรุ่นสอง
รุ่นแรก
รุ่นแรก